ถ้าคุณยายเข้าไปเดี๋ยวเราจะไปจัดการกดประตูขังเลยทุกคน คุณยายเข้าไปจริงๆด้วยนะคะ โอเคได้แล้วได้จังหวะแล้วนะจุดนี้ เอาละโดนขังแน่เฮ้ยคุณยายกำลังจะออกมา เฮ้ย <laughs> คุณยายล้ม นี่ขังเลยเรียบร้อย เพื่อนหนีเร็ว โอเค ตอนนี้คุณยายโดนขังแล้วนะคะ โอ้โห เพื่อนของเราเข้าไปหาคุณยายทำไมอ่ะ คุณยายโดนขังอยู่ด้านในตอนเนี้ยทำอะไรเราไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจัดการลูกน้องคุณยาย นี่ตายซะแกนี่ตัวเล็กเอื้อ เรียบร้อย <laughs> เพื่อนขอโทษ โดนเพื่อนด้วยนะคะเนี่ย เอาละนี่คุณยายอีกตัวหนึ่งนะคะ โดนขังใช่ไหมโดนขังใช่ไหมคุณยายแกรนนี่ เดี๋ยวจะจัดการลูกน้องเอง ตายแน่คุณยายแกรนนี่ตัวเล็ก นี่ โดนฟัน โดนแทงซะนี่คุณยายแกรนนี่ตัวโตไม่สามารถช่วยได้นะทุกคน ได้แต่อ้าปากค้างเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวดิเพื่อน